สวัสดีค่ะค่ะพบกับผอ.น้อยผอ.กองสวัสดิการสังคม สังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่านอำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะวันนี้ผอ.น้อยมีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์นะคะในเรื่องการขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุ ค่ะก็มีคำถามหนึ่งนะคะค่ะส่งมาทางเอ่อ YouTube ช่องของผอ.น้อยนะคะในเรื่องของการลงทะเบียนผู้สูงอายุ ค่ะท่านสอบถามมาว่าท่านเกิดวันที่ สามสิบ กันยายน สองห้าศูนย์หก ท่านลงทะเบียนได้ในช่วงไหน และจะได้รับเงินเบี้ยยังชีพในเดือนไหนนะคะค่ะวันนี้ผอ.น้อยมีคำตอบให้ท่าน ค่ะสำหรับท่านที่เกิดวันที่ สามสิบ กันยายน สองห้าศูนย์หก ท่านสามารถไปขึ้น ทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุ กันได้แล้วนะคะค่ะช่วงนี้เปิดรับลงทะเบียนนะคะเปิดรับลงทะเบียนสำหรับผู้สูงอายุที่เกิดก่อนวันที่สองกันยายน สองห้าศูนย์เจ็ด เพราะฉะนั้นท่านที่ส่งคำถามมาว่า สามสิบ กันยายน สองห้าศูนย์หก ท่านสามารถขึ้นทะเบียนลงทะเบียนได้ค่ะเปิดรับลงทะเบียนตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะลงทะเบียนไปจนถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปิดปรับปรุงระบบเดือนเดียวก็คือเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะสะดวกช่วงไหน ไปขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุนะคะลงทะเบียนที่ไหนลงทะเบียนที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นค่ะไม่ว่าจะเป็นสำนักงานเขตอบต.หรือเทศบาลในภูมิลำเนาที่ท่านมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน ค่ะก็สะดวกช่วงไหนไปขึ้นทะเบียนลงทะเบียนกันได้เลยนะคะ ค่ะเอกสารหลักฐานมีอะไรมั่งเอกสารหลักฐานค่ะบัตรประจำตัวประชาชน ทะเบียนบ้านหน้าสมุดบัญชีเงินฝากธนาคารได้ทุกธนาคาร ทั้งนี้ทั้งนั้นท่านตรวจสอบดูด้วยนะจ๊ะว่า สมุดบัญชีของท่านมีการเคลื่อนไหวไหม บัญชีโดนปิดไปแล้วหรือยังบางธนาคาร ปิดบัญชีค่ะถ้าบัญชีไม่มีการเคลื่อนไหวค่ะก็จะปิดโดยที่ไม่ได้แจ้งให้กับเจ้าของบัญชีทราบนะคะ ค่ะอย่าลืมไปขึ้นทะเบียนลงทะเบียนกันเลยในช่วงนี้แล้วท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพใน ช่วงไหนค่ะ สำหรับท่านที่สอบถามมา สามสิบ กันยายน สองห้าศูนย์หก ค่ะท่านจะครบ หกสิบ ปีในวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพราะฉะนั้นเดือนแรกที่ท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพก็คือท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้ ร้อยหกสิบหก เป็นต้นไป ค่ะก็คงจะชัดเจนสำหรับท่านที่สอบถามมานะคะค่ะท่านที่สอบถามมาค่ะหรือท่านใดที่จะส่งคำถามมาเพิ่มเติม ค่ะก็สามารถที่จะส่งคำถามส่งวันเดือนปีเกิดมาได้เลยค่ะผอ.น้อยจะตอบให้นะคะจะคำนวณให้ว่าท่านจะได้รับในช่วงไหนและท่านสามารถจะไปขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุในช่วงเดือนไหนนะคะคำถามทุกคำถามที่ส่งมาผอ.น้อยตอบทุกคำถามไม่มีคำถามไหนที่ค้างตอบ อย่าลืมกดติดตามผอ.น้อย ชาแนลท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆกันนะคะค่ะสำหรับในคลิปนี้ผอ.น้อยต้องกราบลาไปก่อนพบกันในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ